ขันว่าตัวใหญ่นี่คมตัวแม่บ่ได้นี่ครับคือบ่ทับว่ายังไงมาขันว่าตัวใหญ่นี่บ่ทับตัวแม่นี่อายุซ้ำกันกับซ้ำก็สิบ่ทับ ตัวแม่บ่ได้ ตัวแม่บ่ได้ครับอ่าทางนี้นะครับจับสูงหน่อยจับจับตัวนี้จับตัวนี้หน่อยโอเคโอเคครับจับสูงหน่อยโอเค เดี๋ยวแป๊บนึงให้ถ่ายรูปแม่ก่อนนะ เดี๋ยวชี้เดี๋ยวชี้เดี๋ยวแป๊บนึง
กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนาอเล็กฟาร์ม
สวัสดีครับนะครับน้องมือนีมาพอกับหนูนาเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับน้องมือนีก็มาส่งหนูลูกฟาร์มเนาะครับเนาะอ่าชุดทดลองเลี้ยงนะครับเนาะผู้หาโตนะครับเนาะเมียสิบโตนะครับเนาะแต่ว่ามานะครับบ้านเสียโกงนะครับเนาะตำบลเสียโกงตินะครับเนาะอำเภออ่าวาปีปทุมนะครับเนาะจังหวัดมหาสารคามนะครับเนาะก็ว่าไกลปานใดนะครับเนาะห่างจากบ้านผมก็ประมาณร้อยกว่าโล นะครับเนาะไปกลับกันแล้วเล่า สามร้อยกิโลนะครับเนาะ ประมาณนี้นะครับเนาะก็ขอค่าน้ำมันเพิ่นมา พันหนึ่งนะครับเนาะกะแถมหนูนะครับเนาะให้ตัวผู้พร้อมผสมนะครับเนาะสองตัวนะครับเนาะตัวเมียพร้อมผสมสองตัวนะครับเนาะก็คือขอค่าน้ำมันเพิ่นมาก็ต้องคุ้มค่าน้ำมันเพิ่นนะครับเนาะค่าน้ำมันรับรองว่านะครับเนาะถือก็ค่าหนูที่แถมไปนะครับเนาะก็แล้วกันนะครับเนาะเดี๋ยวจังใดนะครับเนาะก็เดี๋ยวไปพูดคุยกันต่อนะครับไปส่งหนูแล้วนะครับเนาะรอเพิ่นมาหานะครับเนาะรอเพิ่นมาหาเดี๋ยวจังใด เดี๋ยวผมไปพูดคุยสู่กันฟังนะครับเนาะแล้วจะมาเบิ่งฟาร์มของเพิ่นกันเด้อนะครับเนาะ เอาเอาเฟียงเอาเฟียงใส่ เอาอีกหน่อยครับ
อยู่หน่อยครับ
แม่นะคือถ้ามันรีบ่ได้เนาะมันสิกัดกันเพราะว่าหนูเนี่ยมันใหญ่มันมันก็คือมันมันสิใส่กันตัวใหญ่คมคมตัวคมตัวน้อยคือพญาผสมมันสินะ
ตัวน้อย ครับ
คือเอาใส่หนูร่วมกันแม่นสิเอาหนูน้อยหนูยังร่วมที่แรกกับสร้างคือต้องเอาสิเฟียงใส่ให้มันรีได้ กันแม่นหลายบ่อหรือหลายตัวมันสิกัดกันครับถ้าบ่มีหม่องรี
เจ้า
เอาประมาณนี้แหละได้อยู่ดอกได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวผมนะ ประมาณ เขาทำความสะอาดออกทีแรกประมาณเวลาครับสองสามอาทิตย์เขาจะเก็บออกเขาจะใส่พ่อหน่อย
อันนี้ปล่อยมันสน
อ่าใส่พ่อน่ะบางบางคนน่ะคือบ่ใส่เฟียง บางคนก็ใส่แกบแต่เฟียงมันหาง่ายเขาเลี้ยงง้ออยู่แล้วเขาก็ใส่พ่อนั่น คันคันว่าใส่ก็คือพื้นเขาเสียเขาขี่เขาเหี่ยวใส่นะครับเนาะมันจะไม่แห้ง ถ้าบ่อยู่ทั้งเฟียงถ้าบ่อยู่ทั้งแกบมันสินะมันจะได้แซะ
บางคนเอาแกะมาหุ้ยมัน
อ่าบางคนก็ใส่แกบบางคนก็บ่ใส่คือใส่แกบมันก็ดีคือมันเม็ดน้อยมันได้เคลียร์ไปเคลียร์มาเต็มบ่อมันก็เฮ็ดให้ขี้มันแห้งไว
เห็น
ขี้มันก็จะบ่ได้ติดหม่องนี้มันก็สิบ่ได้แซงสินะ อันใส่เฟียงก็ได้คือกันพอมันก็สิแทเฟียงให้มันสั่นด้วยกันเฮาก็ลองใส่เบิ่งว่าเฮาใส่อันใดแล้วมันตอบโจทย์ เฮาใส่อันใดแล้วมันตอบโจทย์เนาะ
โคตรหลามมาก
แล้วอันนี้มันช่วงหน่อยอยู่เดี๋ยวเอาไอเอาบอลเอาบอลตัวนั้นเอาบอลนั่นแหละเอาเอามาอีกหน่อยครับเอาอีกหน่อย บอกว่าได้ไหม
เอาบอนี่แหม
บ่
เอานี่บอนี่แหม
บ่เอามาใหม่หมดอะ
เออ
เอามาเลยบ่หัวหัวนไปเพียง
ไก่เฟี้ยงผีบ้า ของมั่วไปแล้
พักแล้ว คนเอาใส่หลายเนาะ
ว ฟังนั่นนี่เอาสีดำห้องแบบกู เอ้ยตังมานี่มาเบิ่งนี่
อย่าไปเล่นโทรศัพท์อีป่าเด้อลูกอย่าไปกดไปทัวเด้อ
เอาใส่บอลนี่ก็ได้ครับใส่อีกหน่อย
โอ้ยไปอุ้ยลูกอีแต่มันผู้หาย
บอลนี่ก็บอล คือถ้ามันเอาลงเอาหนูลงแล้วถ้าถ้ามันไม่หมองลีมันก็สิเปลี่ยนสวนเพราะว่ามันเดินทางสินะจากตกหลุมหม่องไหนแน่สิไหมครับ
แม่นแม่น ก็ยังบ่มามามันเป็นสวน
ครับ
ว่าเดี๋ยว
มันเปลี่ยนสวนเนี่ยมันก็คือมันบ่แม่นหนูมันหายหรือว่ามันดูดีครับเขาตกใจไหม
เออมันตกใจ
แม่นะคือคนเฮาคือกันนี่แหละอันเฮ็ดหยังแบบไอ้เขาตกใจมันก็สิ ป้องกันตัวจังซี่นะ ประมาณนี้แหละครับ
สอง
อันนี้คือคันว่าตกใจคือเอาใส่เฟี้ยงแล้วบ่ต้องปิดฝาก็ได้
ห้าทุ่มเลยนะคะ
เขาเขาได้เลี้ยงหมาแบบอยู่นี่
บัว
บ่ครับ
บ่ได้บ่ได้เลี้ยงเนาะ
เออตีสองมันจะเต่าแล้ว
เอ่อ
ตีหนึ่งเราได้คลิป
อันอันนี้แดดอันนี้ทิศตะวันตกเด้
แม่นครับ
แม่นอ๋อทิศตะวันตกเนาะ
ตอนนิดเดียว
ก็คือ ส่วนมากเขาเฮ็ดบ่อบ่อหนูคือสิปล่อยมันโล่งนะครับเนาะคือถ้า ถ้าบ่ออยู่เนี่ยมันร้อนถ้าไอ้ใส่หนูหลายไอ้เอาสังกะสีออกเปลี่ยนเป็นแสลมเด้อ
ขอโทษนะ
เป็นแสดงเป็นมุ้งนี่เนาะ
แม่นครับเปลี่ยนเป็นแสลมดึงไปใส่พุ่นแล้วบ่แม่นเอาแสลมดึงลงมานี่เด้อันแสลมดึงมานี่ลมมันสิบ่ผ่านแต่คันแสลมปั๊บดึงไปใส่หัวพุ่น
เป็นหัว
เออแม่นะมันลมมันก็สิผ่าน
เอาพาเปลี่ยนมาเลย
บ่เฮามันก็สิแห้ง มันก็สิบ่ชื้นบ่หยังบ่อับจังซี่นะลมมันก็สิผ่านมันก็สิบ่มีกลิ่น เพราะว่า อ่าส่วนมากเพิ่นก็ใช้สังกะสีมาบังบังแดดบังหยังคือลมมันผ่านหน่อยจังซี่นะบ่มันก็แห้งช้า
อู้ดูต่อดีกว่า
เดี๋ยวเอาตัวผู้ใส่ก่อนนะครับ
สีน่ารักอะ
เอาคุณเจอตัว
ขอดูด้วย เอาเบิ่งน้ำ
ไอ้จับได้อยู่เนาะ บ่ยานมันมาครับจับได้อยู่เนาะ
ได้ครับผมก็จับใหญ่บ่อยอยู่นะ
อ่าจับได้
คืออันให้ขนม
มัน
ตกใจ
มันบ่มันมันน้อยหมองดีเลยครับ
แปลกดี
เดี๋ยวผมให้มันดีก่อน
คือว่าจังไหน
อันนี้ครับ
มันคือเป็นชื่อส่งเป็น
เฟียงในกรงมันหน่อย
อืมแล้ว
บัดนี้ผมมาเป็นบ่ทางเขาบัดนี้มันตกหลุมตกหลุมตกหลุมมันก็ตื่นครับ
อ๋อตรงนี้
อ๋อ
ท่านไป
แม่นครับแล้วต้องให้มันเขาไปรีก่อน
ผมตัวผูนะครับ
แม่นแม่นครับคือถ้าเขาบ่ตกใจเขาก็สิบ่ระแวงเขาก็สิบ่ป้องกันตัวนะครับ
กัน
แต่ถ้าเขาตกใจเขาระแวงเขาก็สิป้องกันตัว
หนึ่งหยัง
ตัวไงเนาะ
คันว่าตัวใหญ่นี่คมตัวแม่บ่ได้เด้ครับคือบ่ทับไว้ยังไงมา
อ๋อ
คันว่าตัวใหญ่นี่บ่ทับตัวแม่นี่อายุซ้ำกันกับซ้ำก็สิบ่ทับ
ตัวตัวแม่ว่าได
ตัวแม่บ่ได้ครับอ่าถ้าถ้าอยู่ไปได้ครับจับลงช่วยจับจับขึ้นมาอีกจับขึ้นมาอีกหน่อย
ว่า ไอ้จับดีๆเด้อ
ไปเสียว
ไอ้
โอเคโอเคครับจับขึ้นมาอีกหน่อยโอเค
ร้อนเหรอ
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงให้ถ่ายรูปแนวอันนั้นพี่นะ
เอาเอาลง
อารมณ์ดี
เอาบอลเลยตัวเลยครับบอลเลยตัวเลย
ครับมาแล้ว
บ่ลงตัวเลย
แมนแมน สังเกตเบื้องหนูที่ไอเอามามือนี้กับหนูที่ไอถือมากกว่าเด้อว่ามันแตกต่างกันยังไงมันยาวมันสั้นยังไงเด้อ
ครับ
อันนี้มาจากอันละเอียดบ้านอันแม่
เอ้ยมัน
ครับ
เพิ่นซื่อ
เออ
เพราะว่าเขาเจ้ามาเลี้ยง
ครับ
อุ้ยลูก
หนูหนูกับหนูคือกันเนี่ยครับคือจะงัวเนี่ยงัวคือกันแต่ว่ามันที่มันอีกแตกต่างกันที่ขนาดโตมันยาวมันสั้นจังซี่ไหม
แม่ครับสายพันธุ์
แม่นครับ
ปวด
เด้อ
ขาสั่น
พอดีแล้วพ่อคุณจ๋า
ปวดบ่ได้นะ
ตุ๊กตาตุ๊กตามาเลย ที่ขอไปดูดิ อ๋อขอจะขอไปดู พอดี มันก็จะขอไปดู ตังหนูสองตัวนี้
หมดแล้วเหรอเนี่ย
นี่
เป็น มีลูกหนู
นี่ตังอยู่ได้หนี เฮ้ยดู
ตา
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมเอาเฟี้ยงมาใส่กรงนั้นนะครับมันจับเนี่ย พอผมเอาเฟี้ยงมันใส่หลายจังเสีย มันอากาศมันบ่บ่ผ่านก็อย่ามันตายจังซี่นะใส่หน่อยไปมันก็สิตกใจ
พอดีลบ
แล้วมันตัดกรง
มั้งนี่เต้นตุ้มลงอยู่
ยังเขาเปิดจังซี่แม่นบ่ยังเขาเปิดมันใส่หน่อยก็คือเอาใส่ไปอีกจังหน่อยครับเพราะว่ามันปรับสภาพบ่ได้เพราะว่าเป็นหยังคือว่าสภาพบ่ได้ผู้เลี้ยงแต่ละหม่องคือกันที่บางคนก็คือเอาแนวเอากระป๋องเอาขวดอิฐเอาหยังเขาไปใส่ในบ่อจังซี่แม่มันบ่เห็นคนจักเทียมันก็ตื่น
ครับ อันที่ว่ามามันเปี้ยงมันหลายเต็มเลย
เนาะ
ครับ
ไอ้ขี้ทั้งขี่ทั้งหยังเต็มอยู่มันจะบ่เฮ็ดต้องความสะอาดนะ
ครับ อืม
เลี้ยงคือปล่อยแล้วก็ออกลูกก็ปล่อยมันอยู่หั่นน่ะ
ครับ
เอาตัวผู้กับตัวแม่ไว้นำกันแล้วก็แล้วนะ
ครับ
เปรี้ยวออก
จะเลี้ยงแบบบ้าน
กะแรกๆก็คือใส่เฟียงให้มันปรับสภาพได้กินเขาก่อน หลังๆประมาณจะอาทิตย์สองอาทิตย์เขาก็ยังเก็บออก
กินแม่ เอ๊ะบัง
ใส่แม่ซ้อมมันครับ
แล้วแม่สอนเลยครับ
นี่บังก่อนที่หลังเฮ้ยเอาไปใส่แล้ว
แต่ว่าจับสูงๆขึ้นก็นั่นเนี่ยครับ
ครับ
จับสูงๆขึ้นก็นั่นเนี่ย
เฮ้ยพี่ทำไปมา
เพราะว่าคัน
ทำไป
ถ้ามันตื่นสภาพแวดล้อมมันเขามันเขาดีสะบัดได้จริงๆนะ
โอ้ยได้ นั่นนี่ โอ้ยสบายจัง
อ่าเลี้ยงหนูบ่เน้นใหญ่นะครับเด้อเน้นยาว
อืม เงา
แม่นครับคือขันใหญ่เนี่ยขันเลี้ยงตัวแม่มันใหญ่เนี่ยมันจะให้ลูกหน่อยเนาะ
แม่มันสิ
แม่นครับ
มันต้นต้นว่ามันสิเป็นหมันเอียงนี่แหละ
มันก็อาจจะทับบ่ติดพอมันอ้วนจังซี่ไหมครับ
ครับ
แต่ว่าขันเลี้ยงให้ให้มันใหญ่เร็วประมาณสามเดือนสี่เดือนจังซี่ มันอ้วนเร็วมันก็มันก็ได้ขายไว้จังซี่ครับ
น้อยไหนเมียที ที่แม่ตัวถ้าต้องเห็นอันนี้ต่อ แม่นะบอก
ไปหดผักให้แม่ได้หรอลูกไปหดยายแม่
กินก่อนให้น้องไปกิน
เอาไปใช้ตัวเดียวเดี๋ยวนะเอาไปเลยครับเดี๋ยวเขาจะเปิดเบิ้งเอาใช้บอใช้บอ
ว่าเนี่ยมัน
เออตัวตัวหนึ่งแม่นบ่เขาที่ตัวหนึ่งเอาใช้นี่ตัวหนึ่งเออ
ใส่
แม่นบ่เดี๋ยวบ่ยากบ่ยากจะไปเคลียร์เบิ้งครับ
เขาก็ลองไว้เดี๋ยว
มันสี่แล้ว
แม่นบ่ครับ
สาม
อันนี้ใช้นี่ตัวหนึ่ง
ครับ
บ่ได้ใช้ตัวหนึ่งเนาะ
ครับ สี่เอ้ยสาม
ย้อนไปก่อนครับตัวหนึ่งเคลียร์เบิ่งก่อน เพราะว่า มันตื่นน่ะล่ะ ทางมันลุมหลายพด
แม่นเดี๋ยวทางเขานี่
แม่นแม่น เอา คือยังสามตัว บ่ครบนี่นี่แสดงว่าใช้บ่ครบนี่ครับ
ยังอีกตัวหนึ่งบ่นี่
เอาอีกตัวหนึ่งเอาสันว่าอยู่คือยังสามตัวครับ เอาอันนี้บอลละตัวเนาะ
ครับ
บอลละตัวเด้อ เป็นยังไง เอ่อ ไอ้ไก่เคลียร์เบิ้งมันครบบ่จะไปจะมาจะไปจะมาเอา อ่าหลังจากนี้นะครับเนาะ ประมาณ สองถึงสามอาทิตย์จะหัวมันท้อง หัวมันท้องนี่คือมันที่สั่งฮอร์โมนขึ้นมาคือเขาจะเหลียวเห็นนมมัน จะหัวมันท้องสองถึงสามอาทิตย์เพราะว่ามันจะทับกันตั้งแต่มื้อนี้ล่ะแต่มันอยู่ที่ว่ามันทับกันได้ว่าได้เด้ครับอ่า ก็คือตัวผู้มันที่พยายามไล่ตัวเมีย ไล่ทับไล่ผสมเพราะอายุมันได้แล้วแต่ว่าถ้าเฟียงมันหน่อยหรือว่าหมองลีมันบ่พอจังเสียมันขามันไล่แล้วมันบ่ยอมกันมันอาจจะกัดกันได้จังซี่นะในในช่วงที่เอาผสมกันหรือเอาหนูมาร่วมกันแต่ผมเบิ่งแล้วคันว่าเฟียงมันหลายหรือว่าอ่าหนูตัวแม่มันยอมตัวผู้กันหลังจากนี้ประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์กะ
ที่แยก
การแล้วแต่อ้ายว่าจะแยกบ่แยก ส่วนมากผมสิบ่แยกเหตุผลที่บ่แยกมันบอกก็คือหนูหลอดมันคือยี่สิบสามยี่สิบสี่มื้อ หลังจากมื้อนี้สมมุติมื้อนี้เนาะ มื้อนี้วันที่หนึ่งนับไปยี่สิบสามยี่สิบสี่มื้อคลอด อ่าถ้าบ่คลอดยี่สิบสามยี่สิบสี่มื้อก็บ่บ่เกินบ่เกินเดือนหนึงก็อยู่ในในเรทนี้เป็นหยังคือในเรทนี้พอบางตัวหาออกออกมาหาโตบางตัวมาสิบกว่าโตสิบกว่าโตมันก็สิโดนจักหน่อยแต่ในหาโตสามโตหรือว่าเจ็ดโตเนี่ยมันอาจจะออกมาเร็วเพราะว่าความสมบูรณ์มันมันมันเร็วกว่าลูกมันหลายในลักษณะแบบเนี้ยให้นับมือครับเพราะว่าถ้าแยกท่านแยกเป็นสี่บ่สมมุติว่าแล้วจังเนี่ยเนาะ
อืม มันต่างกัน
ผสมได้ยี่สิบสี่มื้อแล้วคลอดไล่เอาตัวผู้ออกหรือไอ้แยกออกปุ๊บ มันก็สิเลี้ยงลูกประมาณเดือนหนึง อ่ามันจังสิไงไอ้จังสิได้แยกลูกออกเด้
อ่าจับเอามาใส่ไหม ครับ
บางทีก็สิทับอีกประมาณเดือนหนึง ก็ตีไปประมาณสามเดือนก็ได้หุ่นหนึงเด้แต่ถ้าไอ้เลี้ยงเราบ่แยกเนาะ ก็เลี้ยงไปจากนี้แม่นบ่ ออกลูกประมาณเนี่ยออกเลี้ยงไปจากนี้ประมาณยี่สิบสาม ยี่สิบสี่มื้อแล้วออกลูก ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่มื้อก็ปล่อยตัวผู้อยู่นำกันมันก็อาจจะมีกัดแน่หรือบ่กัด ประมาณ สองสาม อาทิตย์ทับไหม
ครับ
แล้วก็ สองสาม อาทิตย์นับไปก็อยู่ประมาณเดือนละคอกหรือประมาณสามเดือนสองคอกมันจะเว้นอยู่จังซี่แต่ถ้าไอ้แยกปุ๊บอาจจะได้ประมาณสามเดือนคอกหนึ่งปีหนึ่งก็
อืม เพราะเพราะมันบ่ฮู้ว่าส่งกันยามใด
อ่าแม่นะปีหนึ่งก็แค่สิบสองโตเออสิบสิบเออปีหนึ่งก็ขันสามเดือนสองคอกกับปีหนึ่งก็แค่ได้สี่หุ่นเด้ อ่าปีหนึ่งแค่สี่หุ่นแต่ขันไอ้ไปแยกปุ๊บปีหนึ่งไออาจจะมีโอกาสได้เจ็ดหุ่นเป็นอย่างต่ำ
สี่หน
อ่าเจ็ดหุ่นบางคนขันเบื้องตลอดกับแปดหุ่นขึ้นกับอาหาร เป็นหยังคือว่าขึ้นกับอาหารเพราะว่า
จะเดินเติบโตคือกัน
อ่าความเจริญเติบโตความสมบูรณ์ขึ้นอยู่กับอาหารอาหารเนี่ยมันก็แตกต่างกันเนี่ยเพราะว่าอาหารเนี่ยคันเฮาใส่หัวอาหารพอแม่พันธุ์ของหมูเนี่ย มันจะมียาปฏิชีวนะมันจะกระตุ้นให้หนูมันสร้างรังไข่ สำหรับอันพ่อแม่พันธุ์กินเนี่ยแต่จะไปให้
ครับ
ให้ตลอดบ่ได้เด้ครับก็คือให้เฉพาะช่วงมันผสมกันหนูน้อยแยกออกไปเนี่ยเฮาก็จังไปเพิ่มเป็นหัวอาหารเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง
อ่าหรือเป็นข้าวเปียกเป็นหยังคือเสริมเข้ามาได้เป็นหญ้าเป็นหยังเสริมให้ได้แต่ว่าคือจังงัวนี่ล่ะ เลี้ยงคันเลี้ยงไปถือหัวอาหารดีไข่เฟี้ยงดีๆมันอ้วนกันปวดมันก็ผสมบ่ติด มันก็อาจจะให้หัวอาหารแหน่ให้ข้าวเปียกแหน่ให้สิ่งที่เราหาได้อยู่ในชุมชนเฮานำแหน่ในลักษณะแบบนี้ถ้าเอาว่าเข้าใจอีหยัง
ข้าวโพด
อาจจะโทรหาผมผมมีคำตอบให้หมด ผมมีคำตอบให้หมดแต่ว่าคือหลังจากเนี่ยนะครับเนาะประมาณสองอาทิตย์หรือสามอาทิตย์นี่ให้เบิ่งหนูเบิ่งแบบได้ว่าเขาท้องไปถ้าบ่เบิ่งมันบ่
เบิ่งนมเบิ่งนมมันยัง
เออแม่นครับก็คือหาวิธีจับก็คือ เอามือจับนี่แหละกับเบิ่งเบิ่งอาการของหนูเนาะถ้ามันหันหน้ามันคูอย่าจับมัน มันจับมันให้
ครับ
แต่ถ้ามันหันหลังเขาจับหางได้หรือว่ามันหลีในเฟี้ยงเนี่ยเขาก็หายกขึ้นมาเบิ่งแล้วหาแนวให้มันห้องถ้าบ่มีแนวให้มันห้องมันสิดิ้นก็คือจับหางแล้วก็อาจจะวางไว้บ่หรืออาจจะเอาไม้มาใส่ ก็คือ หาวิธีก็คือให้มันห้องเพราะว่าหนูคือจังห้องแล้วเนาะขันจับขายกมันก็ต้องดิ้นเป็นธรรมดาหนูกับมันก็ต้องดิ้นเป็นธรรมดาไม่ได้ลักษณะแบบมันครับก็คือต้องหูว่าหนูมันท้องไปเอาผสมกันเนี่ยมันย้อมกันบ่ถ้าบ่ฮู้ว่ามันท้องบ่ท้องเฮาก็สิบ่ฮู้ว่ามันสิออกลูกมื้อใด
แม่น แม่น
อ่าในลักษณะแบบนั้นเด้
ตัวตัวเมียตัวนั้นเบิ่งสองไอ้นี่เห็นเจ้าบอกมา
อันนี้ครับเบิ่งยังไง
เบิ่งไอ้ รูสองรูมัน
อ่าแม่นครับคือตัวตัวเมียเนาะ
ครับตัวเมียมีสองรูตัวผู้มีรูหนึ่ง
ตัวเมียที่มีสองรูก็คือมันจะมีรูใต้หาง
แม่น
กับรูอวัยวะเพศตัวผู้มันจะมีแค่รูเดียวก็คือรูใต้หางเพราะว่าอวัยวะเพศมันจะเป็นแฉก
แม่น ครับ
อ่าเขาก็จับไปจับมาประมาณจักอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์เดี๋ยวเบิ่งไปมันก็ชินมันก็ยีเริ่มชินไปเองในลักษณะแบบมันนะครับแต่ว่าต้องมีโอกาสได้จับถ้าเลี้ยงบ่จับนี่คือจังเลี้ยงงัวนี่ถ้าเลี้ยงบ่บายจักเที่ยนี่ มันก็สิบ่คุ้นมันก็สิตื่นอยู่หั่นหนูคือกันถ้าเลี้ยงเฮาบ่จับเบิ่งบ่เช็คเบิ่ง
แม่บอกคิดว่าไม่ได้หัวน่าจะหัวทางต้นใหม่มึงมาไปโผล่มันแล้วบอกเบีย
อ่าหนูเฮาก็สิบ่ฮู้ว่ามันทับกันบ่ปัญหาคือ
ไปเอาหน้าเป้าไป
เอาใส่กันแล้วมันบ่แม่นมาทับกันเลยเด้ในลักษณะแบบมัน
ก็น้ำแดง
แม่น
นะครับ
ต้องย่อมกันก่อน
เออมันต้องมันต้องย้อมมันก่อนหรือว่ามันต้อง อ่าถ้าบ่ทับจังซี่เฮาสิเฮ็ดจังไดอย่างสมมุติว่าอ้ายมีอยู่เจ็ดบ่อจังซี่
เบิ่งแต่ละคนบักปีเบิ่งก่อน
เจ็ดบ่อจังซี่เนาะ
หาเบิ่งก่อน
ถ้ามีบ่อเนี่ยบ่ทับหรือว่าบ่ อ่าบ่มีนมจังซี่สมมุติว่าบ่อเนี่ยบ่มีนม
เดี๋ยวเที่ยวเนี่ย
เฮาก็ลองสลับตัวผู้เบิ่งแหน่
แล้วตัวผู้มาใส่ตัวเมียมัน
เออก็คือการสลับตัวผู้ก็คือเนาะครับเนาะ เอาตัวเมียตัวเนี่ยไปใส่ตัวผู้บ่อนั่นเพราะว่าเป็นหยังที่ตัวเมียมันห่วงบ่คันเอาไอ้สมมุติเอาใส่น้ำกันอันนี้อันนี้อยู่เป็นอาทิตย์แล้วบ่ตัวนี้บ่ท้องแม่นบ่บัดนี้ไอ้ตัวผู้บ่นี่มาใส่
บ่ มาใส่คือเออ
ตัวเมียบ่นี่กัดเด้ครับบัดนี้กัดกันนี่อะไรกันอีกเด้ การสลับก็คือเอาตัวผู้ลงบ่อก่อนเอาตัวเมียไปใส่แต่เขาเอิ้นยังไงว่าสลับตัวผู้
อ๋อ แล้วตัวผู้
แม่นครับแต่ว่าห้ามเอาตัวผู้มาใส่ตัวเมียเอาตัวผู้มาใส่ตัวเมียไปไหนปุ๊บโอกาสที่คันตัวผู้ตัวนั้นมันน้อยกว่าหรือตัวผู้ตัวนั้นมันบ่เพียวมันอ่าป้องกันตัวบ่ได้มันก็สิตัวเมียกัด ทุกครั้งที่เอาใส่หนูใส่กันน่ะคืออย่าลืมเอาเฟียงใส่ให้มันหลีแต่บ่แนะนำเอาขวานเอาขวานเอาหยังคือมันหลีบ่ได้ อ่าหลังจากนี้ปุ๊บนี่เอาเฟียงใส่แล้วมันบ่มันเริ่มชินเริ่มหยังกันแล้วอยู่นำกันอาทิตย์สองอาทิตย์เริ่มทับกันแล้ว มันก็สิมันบ่เฮาก็เก็บเฟียงออกมันก็สิโล่งเฮาก็สิเห็นหนูหมดไปหยังก็เห็นหนูเฮาก็สิเปิดเบิ่งเออหนูตัวนี้มันนอนอยู่ซื่อๆตัวนี้มันบ่คู
แม่น
หนูมันก็สิปรับสภาพ
แล้วมันก็เริ่มอันนี้แล้วอืม
อ่า เนี่ยจังเสียนะครับเนาะบางคนเลี้ยงคือกันคือเลี้ยงบ่อโล่งคือกันเลี้ยงบ่อโล่งแบบไหนก็ เก็บอ่าบ่มีหยังอยู่ในบ่อแต่ว่าบ่ค่อยทำความสะอาดมีแต่ให้อาหารแล้วไปให้อาหารแล้วไป
แม่น
หนูมันก็ยังหายคือเก่าแต่ถ้าเฮาเลี้ยงบ่อโล่งจังซี่อ่าเบิ่งแหน่อ่าเปิดเบิ่งมันกินอาหารแหน่อ่ามันมากินอาหารให้เฮาเบิ่งหนูมันก็สิค่อยปรับสภาพ อิหยังก็คือจะงัวคือกันครับซื้อมาใหม่ๆนี่ก็อาจจะตื่นเฮาได้บายได้สัมผัสไปอาทิตย์สองอาทิตย์ก็สิเริ่มคุ้นหนูนี่เฮาให้อาหารอ่ามันบ่เป็นอันตราย มันบ่ตกใจมันก็สิเริ่มปรับสภาพเริ่มคุ้นเขาหาหาเอง ถ้าบ่เข้าใจจังใดก็ ก็จังโทรหาผมก็จังโทรไปปรึกษา ส่วนไอ้ใบรับประกันอ่ามื้อนี้ผมลืมเดี๋ยวผมส่งตามมัน อาจารย์พี่ยูที่ไอ้ให้ไปแล้วก็ส่งมาให้เด้อใบรับประกันบ่มีหยังหลายครับก็คืออ่าผมรับประกันให้บ่ต่ำกว่าร้อยห้าสิบ โลละร้อยห้าสิบนะครับเนาะอ่าแต่ว่าผมรับประกันที่หกขีดขึ้นเด้ไอ้มีหนูสี่ขีดมีห้าขีดก็จังคุยกันอีกทีนึง
ครับ
อ่าราคาว่าอ่าอ่าในลักษณะแบบใดซื้อได้ในลักษณะช่วงใดนะครับผมรับประกันหกขีดขึ้นแต่ว่าผมขอแต่ละเทียร้อยโลขึ้นเนี่ยแต่ไอ้มีบ่หอดก็โทรไปบอกผมก่อนเพื่อผมมาจับหนูฟังนี่ผมพาในฟังนี่ผมแบกเอาได้แต่ว่า
แกได้ประมาณครับ
ใจผมตีรถมาเนี่ยก็คือมันก็มีค่าน้ำมันเนาะเออในลักษณะแบบนั้นผมก็เลยอ่าขอหลายจังหน่อยแต่ว่าไอ้ซื้อหนูจากหมู่อื่นแมันบ่ไอ้ซื้อหนูอื่นเอาหมูหนูอื่นมาเลี้ยงผมซื้อบ่ซื้อแต่บ่ได้รับประกันกะต้องคุยกันในราคาช่วงนั้นแต่ตัวเนี้ยอ่าพอหนูมาส่งจักโตก็คืออ่ามันจะมีใบให้เขียนว่าอ่ามื้อนี้เอามาส่งจักโตผสมมื้อไหนก็ผสมมื้อส่งจังซี่นะ
อืม แม่นครับมันคุ้ม ครับ
อ่าคอได้จักโตยังเขียนไว้คือ อ่าหนูมันจะบ่ได้ล้นตลาดในในสำหรับทีมงานผมมันก็จะได้ฮู้ว่าอ่าหนูที่ผมต้องซื้อแต่ละเดือนมีร้อย สองร้อยโลมีพัน สองพันโลจังซี่นะมันก็สิบ่ได้อ่าถูกว่าง่ายๆว่ามันสิบ่ได้ถูกแต่คันเลี้ยงเราบ่มีประวัติเนี่ยก็คือมันมีช่วง อ่าถูกหน้าแพงคือจังงัวเนี่ย
แม่นครับ
แพงแพงหน้าหลังเกี่ยวข้าวไปแล้ว
อืม จังหมูมันขึ้นในช่วงนี้
อ่าเนี่ยครับหมูจะขึ้นเทศกาลหนูคือกันขึ้นเทศกาลแต่ว่าช่วงมันถูกก็คือหน้าฝนหน้าฝนมันถูกเพราะหยังเพราะว่าอ่ามันเป็นฤดูกาลเก็บเกี่ยวคนบ่รู้จักหนูฤดูกาลเก็บเกี่ยวคนสิเริ่มรู้จักหนูหลังเกี่ยวข้าวไปแล้ว
<laughs> ครับ แม่น
มันนี่เป็นในลักษณะแบบมันแต่ถ้าเลี้ยงไปประจำในชุมชนในหมู่บ้านเฮาเพิ่นก็สิเริ่มรู้จักไปเองแต่ว่าปกติบ่ว่าอยู่ไสก็ตามจะแพง อ่าตุลาไปแล้วมาถึงเมษาหลังเมษาไปแล้วราคามันก็ขยับขยับลงมา
เอาลงมา
อ่าครับงัวคือกันเกี่ยวเอาแม่ดับบ้านเขาดำนานี่ถือครับ
เจอครับ
อ่า
<laughs> ผมก็ซื้อมาแต่หุ่นตัว
เออบ้านเขาดำนานี่ซื้อเลยครับงัวแต่ว่าเกี่ยวเขาไปแล้วนี่แต่แต่ต้องบ่ได้เลยครับราคา
แม่น ตอนนี้น่ะแพง
อ่านะครับมันเป็นในลักษณะแบบนั้นกลไกการตลาด
เพราะมันมันมีหม้องเลี้ยง
อ่าครับผมกลไกการตลาดนี่เป็นก็คือ อ่าน้ำเกี่ยวเขาดำนาเป็นบ่เป็นหยังคือคือถือเพราะว่ามันบ่มีหม้องเลี้ยงมันมีแต่หญ้าเกี่ยว
แม่น
นะในลักษณะแบบนั้นมันยากมันลำบากจังซี่นะ
คน บางคนบ่มีที่จั่งซี้
ครับผมมันเป็นในลักษณะแบบนั้นหนู มันถือก็เพราะว่าคนบ่ฮู้จักอ่าคนบ่ฮู้จักแต่ว่าคันเฮาเฮ็ดให้ชุมชนให้นั่นฮู้จักมันก็ที่นั่นแต่ว่าคัน อ่าบ้านไหนที่ว่าเฮ็ดนาสองฤดูสามฤดูเออสามฤดูมันก็อยู่ฮู้จักอยู่แต่ว่ามันก็
จากอยู่ หน้าปังสิ
อ่าแม่นครับแต่ว่ามันก็บ่คือมันบ่คือหน้ามันแหม
ครับ
คันว่าเกี่ยวข้าวปึ๊บนี่คนก็ฮู้จักเลยว่าสิกินหนู แม่นเนี่ยครับคันคันไอ้บ้านเขาอยู่นี่คนที่กินหนูมันมันคนละอย่างกันนี่ครับมันบ่คือ อ่ามันเลี้ยงใหม่อยู่ชุมชนเฮาทันได้ฮู้จังซี่นะหรือว่าแถวละแวกเฮาทันได้ฮู้มันอาจจะได้ปรับตัวจักหน่อยในการขายแต่ว่าต่อไปมันก็อาจสิ
ขายมาเอง
เริ่มฮู้ไปเองอ่าเริ่มฮู้ไปเองเฮาการตลาดนี่แหละครับคันมีหลายนะครับคันมีหลาย คันเฮามีหลายช่วง อ่าหน้าฝนราคามันอาจสิต่ำเด้จังซี่แม่มันก็คือเฮาสิได้วางแผนถูกเด้ครับคันเฮามีหลายช่วงหน้า อ่าหลังฤดูกาลเก็บเกี่ยวไปแล้วหลังตุลาไปแล้วหรือว่าก่อนจะฮอดเมษาเนี่ยราคามันจะพุ่งมันจะเป็นในลักษณะแบบนี้เป็นทุกปีครับ
เอา กักหนูไว้ได้ถือจังซี่นะ
อ่ามันสิกักหนูไปได้ถือว่าแม่นว่าอันที่เขาหนาฝนไปแล้วมีหญ้ามีหยังเลี้ยงหนูหลายๆเลี้ยงหนูหลายๆบัดที่นี่ตลาดมันราขายได้บ่ขายได้ แต่ว่ามันราคาบ่ดีเฮาสิไปได้บ่จังซี่มันก็ต้องคุยกันสอบถามเรื่อยๆในลักษณะแบบนี้ทุกปีจะเป็นแบบนี้คือกันหมดครับมันอาจจะมีบางปีที่ว่า
อะไรต้องถูก
แม่นเก็บเกี่ยวนะครับเนาะแม่นบ่ฮอดฤดูกาลเก็บเกี่ยวแม่นหัวตะวันเขาว่านหยังเนี่ยก็ดีเพราะหยังเพราะว่าคนในชุมชนมีเงินมีเงินก็เกิดมาจากหยังก็เกิดมาจากเพราะว่าเศรษฐกิจในชุมชนเพราะว่าของประเทศเฮาพร้อม
เกี่ยวเออขายเขาได้
เออในลักษณะแบบนี้ครับก็คือหลังเมษาเพิ่นหาเงินได้หลายปีนี้มันมีเงินหม่องหันหม่องนี้มันอุดหนุน อ่าเศรษฐกิจมันหมุนจังซี่มันอาจสิดีแต่ว่า ปกติมันก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้มันคือแพงหนาอ่าหลังฤดูกาลเก็บเกี่ยวไปแล้วถูกนะครับหลังเมษาไปแล้วอ่าในลักษณะแบบนี้หมดเดี๋ยวไอ้ก็เช็คเบิ่งว่าได้สามตัวสามตัวบ่ผมก็จะเอากรงขึ้นรถในลักษณะแบบนี้เด้อ
ครับ เออ
ครับผมนะครับเนาะเฮากะไปส่งหนูนะครับเนาะของลูกฟาร์มเนาะอ่าจุดจะลงเลี้ยงนะครับเนาะผู้ห้าโตนะครับเนาะเมียสิบโตนะครับเนาะก็เป็น ผู้เจ็ดโตนะครับเนาะเมียสิบสองโตเอามาแถมนะครับบ่ได้แถมดอกนะครับเนาะคอคาน้ำมันเพิ่นนะครับเนาะก็เป็นที่เสร็จสิ้นลงไปเรียบร้อยแล้วเนาะอ่านะครับผมก็จะไปต่อนะครับเนาะก็คืออ่าผู้นะครับแปดโตนะครับเนาะเมียแปดตัวไปส่งหนูให้ลูกค้าเนาะอยู่อำเภอโนนสะอาดนะครับเนาะจังหวัดอุดรธานีนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้นะครับเนาะอ่าหนูนาเล็กฟาร์มขอนแก่นเนาะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะกด Subscribe นะครับเนาะเป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิปนะครับเนาะบ่บ่ถือจังใดนะครับเนาะเฮ็ดบ่ถือบ่ของจังใดก็ติชมกันแน่ก็คอมเมนต์นะครับเนาะอาจติชมกันเด้อเนาะจังใดครับผมหนูนาเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับก็สิขอตัวลาไปก่อนนะครับเนาะก็สิขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับหมื่นแปดพันนะครับเนาะสี่หมื่นแปดพัน นับก่อนเนาะครับเนาะนับก่อนเด้อสามสามหมื่นสี่หนึ่งสี่ขึ้นแต่ว่าพูดน่ะสี่ห้าพันเลยสี่ห้าหมื่นพูดน่ะ
ซื้อขึ้นกลับอยู่
สื่อขึ้นกลับแม่พันไปเข้าเดียวหนึ่งไหม
จักเดือนละเนี่ยเขาเลี้ยงอยู่เลย
เพิ่นว่าเจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือนแต่
ดีบ่ดีบ่
อันนี้
ดีบ่ขึ้นบ่
ดีครับผู้เลี้ยงขึ้นคือขึ้น
ขึ้นนะ
ก็คือผมซื้อหนูได้หลายกำไรผมก็หลายผู้เลี้ยงได้หนูหลายกำไรก็มีจังซี่นะครับ
แมน อืมอืม
ผม
ยังยังเอาไปบ่หมดอีกนะ
เรียกว่าไปว่าเหมือนอีกแย่ใจอยู่ครับเนี่ยเอาไปว่าเหมือน
แดกสดๆ
ครับกาบางจะอยู่ประมาณสักสองกงมั้งครับกงหนึ่งกงผมเหมือนพอดีไง
โกงหมดพอดีเลย
สะ สามกงผมสามสิบกงก็อยู่ประมาณสี่ร้อยก็โตสี่ร้อยไปห้าร้อยโต
อ่ะแล้วก็กงกันอยู่นั่นสองกงบ่เห็นแล้ว
มันใส่กันบ่ได้ไงครับ
โอ้
มันใส่ผมก็คือใส่มาพอดีมันถือว่าโตล้มย้ำเรียน
บ่มันบ่ได้ที่กัน
แมนแมนแมน
ลำบากโอเค
สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยคิดตรงกันนี่เนาะ ทายไปบ่ครับทายไปแน่ทายไปไปคิดไม่แน่บันฮอดบ้านจะได้คิดฮอดผมว่าไม่คิดว่าถึงตัวนี้ว่าได้โทรหาเนี่ยนะ
เออเออกว้างบ่
แมนทายไปว่าได้โทรหาผมเนี่ยว่าคิดว่าถึงตัวนี้
บ่แจ้ง
โทรหาให้เราไอ้โทรบอกเลยต้องเราต้องโทรหาไง
พอได้บอกเพิ่นว่าเอาขายหนู
เป็นหลักฐานบ่
แม่นเอาเบี้ยมาเบิ่งเนี่ยขายหนูวัดแรกเนี่ยจะมาสองหมื่นซื้อมาหมื่นกว่าบาทนึงก็ว่าเนี่ยตัวแต่ว่าลงทุนเหมือนหลายกว่านั้นนี่แหละ
จักใดอิหยัง
นับเบิ่งเนาะครับเนาะนับเบิ่งก่อนเนาะอันนี้ครับนับเบิ่งก่อนเด้อ
จักใดอิหยัง
เอาเลยมามานี่
นับเอา
นับเบิ่งเด้อ
นี่เจ้าของจะมาไหม
โอ้ยผมก็มักแต่บอกนับเงินมานับนี่ไหมแต่ว่าย้ำเอาเอาบ่คือเอา
เอา
เอาอันนี้ทอนผมสามร้อยนะครับเด้อ
มีเงินผ่อนบ่ได้ให้ทอนนี่
โอ้บ่มีเงินทอนบ่บ่ไปยังสั่นสองหมื่นหมื่นทอนกันเลยสั่น
ให้ทอนให้หยังให้ไปเลยก็แล้ว
โอ้ยลดลดลงพ่อแม่ก็ได้ลดเดี๋ยวผมไปจักสองร้อยก็ได้ครับผมมาไกลเนาะ
โอ้ ย
อันนี้ทอนสามร้อยนะครับเนาะ
ไปยังไง
ครับผมเนาะครับถูกต้องครับเนาะวันนี้เอาคงขึ้นได้บัดที่นี่ พ่อได้ดีใจนะโอ้ยขายหนูเหี่ยงวันละสองหมื่นพุ่นนะไม่ว่าได้ซะหน่อยคนลือคนซาได้ซะหน่อยครับ
ลงทุนเท่าไรก็สร้างมันเนาะ
นับเบิ่งครับพ่อสิบบ่ เพราะว่าผมดึงอันใดออกบุบ่หัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าแสดงว่าอันนี้
แม่นครบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับเนาะเห็นบ่
เนี่ยได้ทัน
ไล่เบิ่งดูครับบ่บ่มันหัวได้เจ็ดหนึ่งจะเฝ้าไป
ฮะ
ไล่เบิ่ง
อ๋อแม่นบ่หนึ่งสองสามสี่
โอ้ย
สี่ หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
เออนั่น
สิบแปด
เอาครับ
หกร้อยโอเค
เอาครับเนาะ
บ่ต้องทอน
ก็ต้องทอนเนาะ
เออ
ผมคงเลย
กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนาอเล็กฟาร์ม